สุดท้ายเขาย้ายไปอยู่เชียงใหม่ย้ายไปอยู่ต่างจังหวัดกันหลายคนเลยก็บอกว่าจุดเปลี่ยนคืออะไรเขาบอกจุดเปลี่ยนคือตอนนั้นที่น้ำท่วมกรุงเทพ เขาถือเงินไปเข้าไปในห้างบอกฉันมีเงินนะฉันอยากซื้อน้ำซื้อได้ไหม ไม่ได้ค่ะมันไม่มี เพราะอย่าลืมว่าทุกคนคนเมืองเมื่อเกิดวิกฤต คิดถึงอะไรก่อนคะ เซเว่น อย่างที่สองบิ๊กซีโลตัส มันต้องมีให้เราสิ แต่ถ้าถนนมันตัดขาดอะไรทุกอย่าง ทำยังไง เขาบอกวันนั้นเขารู้เลยว่าเขาหาเงินไปเท่าไหร่ เยอะแยะ ก็ไม่มีประโยชน์ เพราะสุดท้ายแล้วเขาก็ไม่สามารถเอาเงินซื้อตรงนั้นได้เขาก็มากลับมาเรียนรู้ว่าเฮ้ยจริงๆที่มาของอาหารคืออะไรและเราจะอยู่ยังไงกับธรรมชาติ ถ้าปล่อยคนกรุงเทพไปอยู่ในป่า ถามว่าอาหารเยอะไหมเยอะค่ะแต่ก็คงอดตายอยู่ดีเพราะทำไม่เป็น เก็บไม่เป็นอันไหนกินได้กินไม่ได้บ้าง ดังนั้นเนี่ยจากประสบการณ์ที่อยู่ที่นั่นมาเปิ้ลอยู่เป็นเวลาหนึ่งปี เปิ้ลได้ เห็นความยากลำบาก ของการปลูกการทำเกษตรอินทรีย์ ในทุกๆอย่าง ถามว่าตรงนั้นเนี่ยมันเป็นความสำเร็จแล้วหรือยังมันไม่ใช่มันเป็นแค่จุดเริ่มต้นทำให้เห็นว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ยเราไม่สามารถควบคุมธรรมชาติได้ แต่สิ่งที่เราต้องรู้คือเราต้องเข้าใจธรรมชาติเพื่อที่จะอยู่รอดให้ได้ ถ้าเราเข้าใจธรรมชาติแล้วเราปรับตัวอยู่เสมอ ให้เข้ากับสถานการณ์เข้ากับยุคปัจจุบันเราถึงจะ ไปต่อได้ ไม่งั้นเนี่ย เราก็จะไม่รู้เลยถ้าถ้ากรอบตัวนั้นเนี่ยเราไม่ได้อยู่ในกรอบเนี่ยเราจะไม่รู้เลยว่าทิศทางของเราเนี่ย จะไปยังไง พอเปิ้ลเอ่ออยู่ที่นี่หนึ่งปีนะคะ ช่วงที่ยากที่สุดคือหน้าร้อนค่ะ เรานึกถึงพัดลมสักตัวนึง ก็ดีแล้ว แต่ที่นั่นมันที่บอกไม่มีไฟฟ้าค่ะดังนั้นเนี่ย มันมันมีเหตุการณ์บางเหตุการณ์ที่เราต้องไปจุ่มคลองตอนเที่ยงคืนเพราะมันร้อนมากมันมันนอนไม่ได้นะนนทบุรีเนี่ยของเราแล้ว สิ่งที่เราได้คืออะไรรู้ไหมคะ ความเป็นตัวตนของเราความเป็นตัวตนฟาร์มของเรา ในยุคปัจจุบันเนี่ย ถามว่า ฟาร์มทำกันเยอะไหมคะ ปลูกผักกันเยอะไหมคะ และเราจะสร้างความแตกต่างยังไง คิดว่าเราจะสร้างยังไงคะความแตกต่าง เราจะสร้างความแตกต่างได้ไงคะ โดยการไปดูของเขามาแล้วทำคาเฟ่สวยๆตกแต่งสวยๆหรือเปล่าคะ ถ้าตกแต่งสวยๆเนี่ยเขาไปถ่ายรูป แป๊บเดียวก็เบื่อไหมคะ เบื่อ ดังนั้นเนี่ยเราจะต้องทำยังไง ถ้าเรายังไม่รู้จักตัวตนของเราถ้าเรายังไม่รู้ว่า จริงๆแล้วเราทำไปเพื่ออะไร เราก็จะไม่รู้เลยจุดมุ่งหมายของเรา ฟาร์มของเรา เราทำมันไปเพื่ออะไร บางคนบอกว่า เป้าหมายคือทำเพื่อให้ที่บ้านมีกิน เขาก็จะรู้เลยวิธีการจัดการฟาร์มของเขาจะต้องทำยังไง แต่ถ้าเขาบอกว่าอันเนี้ยเขาตั้งใจเป็นอาชีพหลักเขาจะทำเป็นธุรกิจ ดังนั้น ในฟาร์มนั้นจะต้องมีการจัดการอีกแบบหนึ่ง เพื่อต้องมาดูว่าเฮ้ย รายได้ของเขา จะมาทางไหนบ้าง เป็นยังไงบ้าง ที่นี่นะคะ เอ่อโอฝากเปิด ที่ที่นี่นะคะ ในระหว่างที่เปิ้ลคุยนะคะถ้าเกิดแม่ๆคนไหนมีคำถามยกมือถามได้เลยนะคะ ง่วงนอนนี่ขนาดยังไม่ได้ให้ทานข้าวเลยนะคะ ถ้าทานข้าวนี่โอ้โหเอนกันหมดเลยนะคะ วันนี้เราเรามาพูดถึงเรื่องเกษตรอินทรีย์มีใครมีทำเกษตรอินทรีย์บ้างคะ นิดๆหน่อยๆนะคะอันนี้มันอยากจะให้เห็นภาพอันนี้เป็นเมนู signature ของที่ไร่นะคะก็คือ ข้าวยำไร่ทุ่งถามว่าภาพนี้เป็นอยากจะสื่อให้เห็นถึงอะไร อยากจะสื่อให้เห็นว่าการทำเกษตรอินทรีย์อะค่ะมันไม่สามารถทำได้ ตัวเดียว อันนี้คือภาพ จุด สุดท้ายของเกษตรอินทรีย์คือ เมื่อเรามีหลากหลายทุกอย่างจะเกื้อกูลกันและทุกอย่างจะสมดุลในนี้เราเห็นอะไรบ้างคะมีไข่อันนี้เป็นไข่เค็มนะคะตรงกลางเป็นกลีบดาวเรืองนะคะดอกไม้ มีอัญชันมียอดมะขามมีผักชีใบเลื่อยมีพิงจูฉ่ายมีสับปะรดมีส้มโอ มีมะพร้าวคั่วมีข้าวอยู่ตรงกลาง ที่ที่พูดตรงนี้เนี่ยเพราะว่าหลายคนเนี่ย ถ้าทำนาอย่างเดียว พอมาถึงค่ะเราก็เริ่มต้นจากการปลูกข้าว ปลูกข้าวเสร็จ เกิดอะไรขึ้นคะ น้ำท่วมค่ะ ได้ข้าวไหมคะ ที่นี่น้ำท่วมสูงประมาณสามเมตร เป็นระยะเวลาหนึ่งเดือน ท้อไหมคะกลับบ้านดีกว่าเลย <laughs> ตอนนั้นช่วงน้ำท่วมก็ทำไงคะก็เลยขึ้นมาตรงเนินมาปลูกผัก ดังนั้นเราเลยเห็นถึงนี่คือหนึ่งในภูมิคุ้มกันถ้าเราหวังว่าปลูกข้าวอย่างเดียวเนี่ย ก็รอไปค่ะปีหน้า รอไปค่ะตอนน้ำลดแต่ทีเนี้ยเราต้องมีความผสมผสานเพื่อที่แหล่งรายได้ของเรามันจะได้กระจายความเสี่ยงออกไป เหมือนกับบางคนที่ทำแถวแถวโคราชปลูกอะไรกันเยอะคะ ข้าวมีอะไรอีกคะ ข้าวโพด ข้าวโพดราคาไม่ดีทำไงคะ เปลี่ยนไปปลูกอ้อยอ้อยราคาไม่ดีทำไงคะกลับมาปลูกข้าวโพด ถูกไหมคะ ดังนั้นเราจะต้องวิ่งตามอีกแค่ไหนอะคะ วิ่งตามราคาแต่ละปี มันไม่มีทางทัน เพราะเดี๋ยวเราก็ต้องตัดปลูกใหม่ตัดปลูกใหม่ดังนั้นเนี่ย ยกตัวอย่างค่ะถ้าเราปลูกตะไคร้ ตะไคร้เราพูดถึงตะไคร้อย่างเดียวเลย ตะไคร้ต้นหนึ่ง เขาขายกิโลละกี่บาทคะ ยี่สิบบาท แล้วอย่างน้ำตะไคร้แก้วหนึ่งเขาขายเท่าไหร่ ขวดละสิบบาท แล้วตะไคร้หนึ่งกอทำน้ำตะไคร้ได้เท่าไหร่ เยอะไหมคะ สมมุติร้อยแก้วร้อยแก้วคูณ สิบบาท พันหนึ่ง นั้นก็เลยอยากจะพูดว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราอย่ามองว่าเฮ้ยเราเป็นคนปลูกอย่างเดียวเราต้องคิดที่จะแปรรูปเฮ้ยแปรรูปเราไม่มีโรงงานนี่เราไม่มีอะไร เราจะทำยังไงได้บ้างในหลวงบอกให้ใช้ ความคิดสร้างสรรค์เข้ามาค่ะ ต้มเลือดหมู มันเป็นหลักสูตรที่เขาบอกบล็อกสมองเรามานะว่าจิงจูฉ่ายมันต้องอยู่ในต้มเลือดหมู ที่นี่ไม่มีต้มเลือดหมู นี่มีจิงจูฉ่ายใส่ต้มเลือดหมูแต่เราเป็นที่ที่ที่หนึ่งที่ผลิตจิงจูฉ่ายเยอะที่สุด นะคะแต่เรามีเค้กจิงจูฉ่าย กล้วยตาก ถามว่าเค้กจิงจูฉ่ายกล้วยตากเป็นเค้กกล้วยนะคะให้ทายว่าใช้กล้วยอะไรคะน้ำว้าหรือกล้วยหอม ใครคิดว่าน้ำว้าคะยกมือขึ้นหน่อย เพราะว่าอะไรคะทำไมถึงคิดว่าใช้น้ำว้า เปิ้ลอยากจะเอาของที่ธรรมดาธรรมดา ของล้นตลาดไหมคะ กล้วยหอมหายากไหมคะ หวีละเท่าไหร่ ถูก แล้วทำไมเราไม่ใช้กล้วยน้ำว้าเราเพิ่มมูลค่าทำให้เกิดคุณค่าเกิดขึ้นจะบอกเลยนะคะว่าเปิ้ลน่ะโตมากับกล้วยน้ำว้าค่ะ กินนมกับกล้วยน้ำว้าเปิ้ลกินทุก สลับวันเลยที่โรงเรียนเนี่ยจะให้กินกล้วยน้ำว้าทุกวันแทนแทนนม เด็กๆสมัยเปิ้ลเนี่ยโตมากับกล้วยน้ำว้าถามว่าสมัยนี้ยอมกินกล้วยน้ำว้าไหมคะ ไม่เอา ขอสาหร่าย ขออาหารญี่ปุ่น ใช่ไหมคะข้าวยังไม่ยอมทานเลย แล้วเราจะทำยังไงอะคะ อันนี้เป็นจิงจูฉ่ายลาเต้ เราอยากจะบอกว่าเมื่อกี้ที่อันนี้พูดถึงเค้กจิงจูฉ่ายกล้วยตากเนี่ย ทำไมเราไม่ใช้วัตถุดิบที่มันธรรมดาธรรมดาอยู่ที่บ้านของเราเนี่ย มาประยุกต์ถามว่าสูตรเอามาจากไหน ณปัจจุบันสูตรมาจากไหนคะ YouTube อินเทอร์เน็ตมีไหมคะมีถามว่าเปิ้ลจบเรื่องของเบเกอรี่ไหมไม่แต่เป็นคนชอบกินใครในนี้ไม่ชอบกินบ้างคะ ไม่มีค่ะสมมุติว่าถ้าเราทำออกมานะคะง่ายๆ ตัวเองกินก่อนกินได้ไหมถ้าตัวเองกินไม่ได้ก็ไม่ต้องให้ใครชิมค่ะอ่ะทำใหม่ มันจะเสียเงินเท่าไหร่กล้วยก็กล้วยเราอันนี้ก็ของเรานี่ของเราอ่ะลองทำออกมา ซื้อกินได้แล้วอ่ะเอาให้ที่บ้านชิมที่บ้านชิมอร่อยแล้วให้เพื่อนชิมเพื่อนชิมแล้วลองขายในหมู่บ้านก่อน ค่อยๆค่อยๆต่อยอดเราก็จะรู้ว่าบางทีแล้วเนี่ยของ สิ่งของรอบข้างเราเนี่ย มีประโยชน์แค่ไหน เมื่อกี้ที่เดินขึ้นมาตรงร้านอาหารทางขึ้นร้านอาหารมีใครเห็นต้นอะไรบ้างคะ ลูกอะไรคะ ตะขบ ที่บ้านมีใครปลูกไหมคะต้นตะขบ ขึ้นเองเยอะแยะ มีใครตัดทิ้งดีกว่า เยอะแยะค่ะต้องบอกว่าแถวนี้นะคะหมู่บ้านแถวเนี้ยเมื่อก่อนตะขบเยอะมาก ตอนนี้ไปดูเลยค่ะไม่เหลือสักต้น เป็นต้นอะไรแทนคะ ลำไย เมื่อก่อนนะคะ ถ้าไปในหมู่บ้านเนี่ยหลังบ้านมันจะมีโน่นมียอดมะกอกมีโน่นมีนี่เต็มไปหมดเลยสิบกว่าอย่างเปิ้ลมาอยู่เจ็ดปี กลับไปดูนะวันนี้แล้วเนี่ย เหลือแต่ลำไย เปิ้ลถามว่าทำไมปลูกแต่ลำไยคะเชื่อคำตอบคืออะไรคะ ขายได้ เปิ้ลก็เลยอ๋อ โอเคดังนั้นเนี่ยหลายคนคิดว่าปลูกแต่อะไรที่มันขายได้แต่ลืมไปว่าเราจะกินลำไยทุกวันไหม ลำไยก็ออกปีละครั้ง เปิ้ลก็เลยคิดว่าถ้าเราอยากจะพัฒนาตัวสินค้าเนี่ย เราต้องทำให้มันขายได้ถูกไหมคะโดยใช้ของท้องถิ่นเนี่ยแหละ